มัทธิวบทที่ 12 ครั้งนั้นพระเยซูเสด็จผ่านทุ่งนาในวันสะบาโต สาวกของพระองค์หิวจึงเด็ดรวงข้าวมากิน เมื่อพวกฟาริสีเห็นก็ทูลพระองค์ว่า ดูเถิดพวกศิษย์ของท่านทำสิ่งที่ผิดบทบัญญัติในวันสะบาโต พระองค์ตรัสตอบว่า พวกท่านไม่ได้อ่านหรือว่าดาวิดทำอะไรเมื่อเขากับพรรคพวกหิวโหย ดาวิดเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าและเขากับพวกกินขนมปังศักดิ์สิทธิ์ซึ่งขัดต่อบทบัญญัติ เพราะมีแต่ปุโรหิตเท่านั้นที่รับประทานขนมปังศักดิ์สิทธิ์ได้ ท่านไม่ได้อ่านในหนังสือบทบัญญัติหรือที่ว่าในวันสะบาโต ปุโรหิตในพระวิหารทำงานของตนซึ่งเป็นการละเมิดกฎวันสะบาโต แต่ไม่มีความผิด เราบอกท่านว่า ผู้ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าพระวิหารอยู่ที่นี่ หากท่านเข้าใจความหมายของข้อความที่ว่า เราประสงค์ความเมตตาไม่ใช่เครื่องบูชา ท่านก็คงจะไม่กล่าวโทษผู้ที่ไม่มีความผิด เพราะบุตรมนุษย์ทรงเป็นเจ้าเหนือวันสะบาโต จากที่นั่นพระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาของพวกเขา และชายมือลีบคนหนึ่งอยู่ที่นั่น พวกเขาหาเหตุที่จะจับผิดพระองค์จึงทูลถามว่า การรักษาโรคในวันสะบาโตผิดบทบัญญัติหรือไม่ พระองค์ตรัสแก่พวกเขาว่า หากใครในพวกท่านมีแกะตัวหนึ่ง และแกะนั้นตกบ่อในวันสะบาโต เขาจะไม่ฉุดดึงแกะขึ้นจากบ่อหรือ คนคนหนึ่งมีค่ายิ่งกว่าแกะตัวหนึ่งสักเพียงใด ฉะนั้นการทำความดีในวันสะบาโตก็ถูกต้องตามบทบัญญัติแล้ว และพระองค์ตรัสกับชายคนนั้นว่า จงเหยียดมือออกมา เขาจึงเหยียดมือออกและมือนั้นก็กลับเป็นปกติดีเหมือนมืออีกข้างหนึ่ง แต่พวกฟาริสีออกไปวางแผนกันว่าจะฆ่าพระเยซูได้อย่างไร พระเยซูทรงทราบเช่นนี้จึงปลีกพระองค์ไปจากที่นั่น คนเป็นอันมากติดตามพระองค์มา และพระองค์ทรงรักษาคนป่วยของพวกเขาให้หายโรคทุกคน พระองค์ทรงเตือนพวกเขาไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือใคร ทั้งนี้เป็นจริงตามที่ได้กล่าวไว้ผ่านทางผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า นี่คือผู้รับใช้ของเรา ซึ่งเราเลือกสรรไว้ ผู้ที่เรารักและชื่นชม เราจะส่งวิญญาณของเราลงมาเหนือเขา และเขาจะประกาศความยุติธรรมแก่บรรดาประชาชาติ เขาจะไม่พิวาทหรือส่งเสียงร้อง จะไม่มีผู้ใดได้ยินเสียงของเขาที่ถนน ไม้อ้อช้ำแล้วเขาจะไม่หัก และไส้ตะเกียงที่ริบหรี่เขาจะไม่ดับ จนกว่าเขาจะนำความยุติธรรมไปสู่ชัยชนะ บรรดาประชาชาติหวังใจในนามของเขา แล้วเขาพาชายที่มีผีสิงคนหนึ่ง ซึ่งทั้งตาบอดและเป็นใบ้มาหาพระองค์ พระเยซูทรงรักษาคนนั้น เขาจึงพูดและมองเห็นได้ คนทั้งปวงก็ประหลาดใจและพูดกันว่า เป็นไปได้ไหม ที่คนนี้คือบุตรดาวิด แต่เมื่อพวกฟาริสีได้ยินก็พูดว่า คนนี้ขับผีออกโดยอาศัยเบเอลเซบูบ เจ้าแห่งผีเท่านั้นเอง พระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขาจึงตรัสกับพวกเขาว่า ทุกๆอาณาจักรที่แตกแยกกันเองย่อมถูกทำลาย และทุกๆบ้านเมืองหรือครัวเรือนที่แตกแยกกันเองย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ หากซาตานขับไล่ซาตาน มันก็แตกแยกกับตัวเอง แล้วอาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร และหากเราขับผีออกโดยอาศัยเบเอลเซบูบ คนของพวกท่านเล่าจะขับผีออกโดยอาศัยใคร ฉะนั้นพวกเขาจะตัดสินท่าน แต่หากเราขับผีออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้า อาณาจักรของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้ว หรือคนจะสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่แข็งแรง และขนเอาทรัพย์สินของเขาไปได้อย่างไร ถ้าไม่จับคนแข็งแรงนั้นมัดไว้ก่อน จากนั้นจึงปล้นบ้านของเขาได้ ผู้ใดไม่อยู่ฝ่ายเราก็เป็นปฏิปักษ์กับเรา และผู้ใดไม่รวบรวมไว้ให้เรา ก็ทำให้กระจัดกระจายไป ฉะนั้นเราบอกท่านว่า บาปและการหมิ่นประมาททุกอย่างทรงให้อภัยมนุษย์ได้ แต่การหมิ่นประมาทพระวิญญาณทรงให้อภัยไม่ได้ ผู้ใดกล่าวล่วงเกินบุตรมนุษย์จะทรงอภัยให้ แต่ผู้ใดกล่าวล่วงเกินพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ทรงให้อภัย ไม่ว่าในยุคนี้หรือในยุคหน้า ถ้าต้นไม้ดีผลก็จะดี ถ้าต้นไม้เลวผลก็จะเลว เราจะรู้จักต้นไม้ได้ก็โดยผลของมัน เจ้าชาติงูร้าย เจ้าที่เป็นคนชั่ว จะพูดสิ่งที่ดีได้อย่างไร เพราะปากพูดสิ่งที่ล้นออกมาจากใจ คนดีนำสิ่งดีๆออกมาจากความดีที่สะสมไว้ในตัวเขา ส่วนคนชั่วนำสิ่งชั่วๆออกมาจากความชั่วที่สะสมอยู่ในตัวเขา แต่เราบอกท่านว่าในวันพิพากษามนุษย์จะต้องให้การเกี่ยวกับคำพล่อยๆทุกคำที่เขาพูดออกมา เพราะท่านจะพ้นผิดหรือถูกลงโทษก็ขึ้นอยู่กับถ้อยคำของท่าน และมีบางคนในพวกฟาริสีและธรรมจารย์มาทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ เราอยากเห็นหมายสำคัญจากท่าน พระองค์ตรัสว่า คนในยุคที่ชั่วร้ายและทรยศต่อพระเจ้า ขอแต่หมายสำคัญ แต่เขาจะไม่ได้รับหมายสำคัญอื่น ยกเว้นหมายสำคัญของผู้เผยพระวจนะโยนา เพราะโยนาอยู่ในท้องปลาใหญ่3 วัน 3 คืนฉันใด บุตรมนุษย์ก็จะอยู่ในใจกลางแผ่นดินโลก3 วัน 3 คืนฉันนั้น ในวันพิพากษา ชาวนีนาเวจะยืนขึ้นพร้อมกับคนในยุคนี้และกล่าวโทษพวกเขา เพราะชาวนีนาเวได้กลับใจใหม่โดยคำเทศนาของโยนา และบัดนี้ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าโยนาก็อยู่ที่นี่ ในวันพิพากษา ราชินีแห่งแดนใต้จะลุกขึ้นพร้อมกับคนในยุคนี้และกล่าวโทษพวกเขา เพราะนางมาจากสุดโลกเพื่อรับฟังสติปัญญาของโซโลมอน และบัดนี้ผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าโซโลมอนก็อยู่ที่นี่ เมื่อวิญญาณชั่วออกจากผู้ใดแล้ว มันก็ไปทั่วถิ่นแล้ง แสวงหาที่พักและไม่พบ มันจึงว่า ข้าจะกลับไปยังบ้านที่ข้าจากมา พอมาถึงก็พบว่าบ้านหลังนั้นว่างอยู่ เก็บกวาดสะอาดและจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย จึงไปพาผีอื่นๆอีก7 ตน ซึ่งชั่วร้ายยิ่งกว่า มันเข้ามาอาศัยที่นั่นด้วย และในที่สุดสภาพของคนนั้นก็เลวร้ายยิ่งกว่าตอนแรกเสียอีก คนในยุคที่ชั่วร้ายนี้ก็จะเป็นเช่นนั้น ขณะพระเยซูกำลังตรัสอยู่กับฝูงชน มารดาและน้องชายของพระองค์มายืนอยู่ด้านนอกต้องการจะพูดกับพระองค์ มีผู้ทูลพระเยซูว่า มารดาและน้องชายของท่านมายืนอยู่ด้านนอกต้องการจะพูดกับท่าน พระเยซูจึงตรัสตอบเขาว่า ใครคือมารดา และใครคือพี่น้องของเรา พระองค์ทรงชี้ไปที่เหล่าสาวกของพระองค์และตรัสว่า นี่คือมารดา และพี่น้องของเรา ผู้ใดทำตามพระประสงค์ของพระบิดาของเราในสวรรค์ ผู้นั้นคือมารดาและพี่น้องชายหญิงของเรา เอเมน